เราก็จะต้องหาชื่อที่เรารู้สึกว่ามันดูเท่ที่สุด นี่คือตัวตนของฉันไปอีกนานแสนนาน ฉันจะต้องมา แล้วก็จะตั้งออกมาเป็นคิริโตะ007 เทพซ่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วชื่อฉันมาจากชื่อทักษพล TAKSAPOL ก็เลยแบบเอ้ยงานก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยฉันเติมตัว A เข้ามาทากะ โคตรเท่
เอ้ยเท่จริงๆครับพญาเหยี่ยว
จนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเวลาตอนที่ไปแนะนำตัวคนอื่นว่าสวัสดีครับส่งอีเมลหาผมได้ที่ทากะ The Necromancer นะครับก็จะรู้สึกแบบ
เบียว
มาก
<laughs> skill ของการเป็นพิธีกรก็คือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งเรียนรู้หน้าบ้านหลังบ้านมา ทำไมพวกพี่ถึงไม่ซ้อมกันก่อนล่ะครับทำไมถึงไม่นั่นโน่นนี่ล่ะครับ กูซ้อมเป็นร้อยรอบแล้วไม่มาพังตอนกูกดไลค์เนี่ยแหละมึง
สวัสดีครับ และตอนนี้เราอยู่ในรายการ InsightTalk รายการที่จะมาเจาะลึกเบื้องหลังการทำงานของแต่ละอาชีพ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนกับผมเฟโลจาก Virtual Idol Group และวันนี้ผมอยู่กับพิธีกรงานเกมและ Pop Culture มืออาชีพคุณโปจิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เฟโลครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ครับคุณโปจิครับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นใครและเคยทำอะไรมาบ้าง
ณตอนนี้ที่ทำมามีอะไรบ้าง 1 คือเป็นพิธีกรส่วนของพวกงานสายอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับพวกอนิเมะการ์ตูนฝั่งของ e-sport นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่วนอื่นเลยก็จะเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านโทโมราจิทีเชิ้ตนะฮะรับทำพวกสินค้าต่างๆแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือจะเปิดช่องส่วนตัวด้วยนั่นคือช่องโปจิโปจิแหกหัวครับอันนี้ก็จะเป็นรายการพอดแคสต์ที่มาพูดคุยว่าด้วยเรื่องของ
อืม
pop culture พวกเกมการ์ตูนเคยให้คำนิยามไว้ว่าเป็นเหมือนกับ safe zone สำหรับผู้ใหญ่อายุ30บวกที่ยังชอบเกมและการ์ตูนอยู่
โอ้โหทำอะไรมาเยอะมากเลยครับเสื้อวันนี้ก็มาจากโทโมดาจิเหมือนกันใช่ไหมครับที่ใส่มา
ใช่ใช่ฮะนี้เป็นเสื้อของทางรายการด้วยครับแล้วก็เป็นเสื้อที่วาดโดยทางคุณฉุยซึ่งเป็นนักวาดที่วาดมาแซวรายการเรื่อยๆประมาณนี้แหละครับ
งั้นก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในเรื่องต่างๆ อยากทราบที่มาของชื่อโปจิครับ แล้วก็ทีมงาน กระซิบมาด้วยว่าก่อนคุณโปจิจะเป็นคุณโปจิคุณโปจิเคยใช้ชื่อว่าทากะมาก่อน
ครับ อ่า
อันนี้เท็จจริงยังไงครับว่าจากทากะที่แปลว่าเหยี่ยวแล้ววันนี้มาเป็นชื่อแสนน่ารักของสุนัขว่าโปจิครับ
เอาจริงๆแล้วมันต้องมาสตาร์ทแบบนี้ครับว่าเริ่มต้นเนี่ยคือตอนช่วงมัธยมผมเชื่อมั่นว่าทุกๆคนน่าจะเคยมีอารมณ์ประมาณนั้นอยู่ก็คือช่วงตอนที่ เราจะต้องตั้งอีเมลแรกของเรา เราก็จะต้องหาชื่อที่เรารู้สึกว่ามันดูเท่ที่สุด นี่คือตัวตนของฉันไปอีกนานแสนนาน ฉันจะต้องมา แล้วก็จะตั้งออกมาเป็นคิริโตะ007 เทพซ่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วชื่อฉันมาจากชื่อทักษพล TAKSAPOL ก็เลยแบบเอ้ยงานก็เป็นเหลือเวลาตอนที่อยู่มัธยมปลายเพื่อนก็จะเรียกกันว่าเฮ้ยทักทักมากกว่าที่จะเป็นชื่อเล่นจริง ๆ ก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยฉันเติมตัว A เข้ามาทากะ โคตรเท่
เอ้ยเท่จริงๆครับพญาเหยี่ยว
จนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเวลาตอนที่ไปแนะนำตัวคนอื่นว่า สวัสดีครับส่งอีเมลหาผมได้ที่ทากะ the Necromancer นะครับ ก็จะรู้สึกแบบ
เบียว
มาก
<laughs>
แต่มันเปลี่ยนไม่ทันแล้ว น้องๆหนูๆ
ครับ
ที่กำลังดูอยู่ อีเมลแรกสำคัญมาก พี่แนะนำว่าเอาชื่อจริงตามด้วยเลขปีเกิด @gmail.com น่าจะ work ที่สุดครับ
ครับ
พอตอนนั้นเปลี่ยนจากวงการการ์ดเกมมาทำฝั่งของ Ragnarok ตอนที่ช่วงเขียนคอลัมน์พวกอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นโปจิเพราะว่าชื่อดูน่าดีประมาณนี้ แล้วก็เคยมีคนเรียกด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่ทราบกันก็คือมันจะเป็นชื่อเหมือนกับชื่อหมาของ
ชิบูย่า
ทั้งชิบูย่าเองก็มีฮัจจิจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันก็คือแบบโปจิฮัจจิอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือไอตู่ไอตู่
โอ้ย
หรือไอโบ ซึ่งไอโบมัน
<laughs>
ก็มีคนชื่อนี้จริงๆอยู่ แล้วบางทีผมต้องไปรับรองพวกนักร้องญี่ปุ่นประมาณนี้ ก็จะมีเหมือนกันที่แบบว่า พอแนะนำตัวก็
I am Pochi
วาตาชิวะโปจิเดส เขาก็จะแบบหันมาปุ๊บแล้วก็แบบมีหลุดแบบ
อื ม
คือแบบมึงแน่ใจนะมึงไม่ได้โดนใครแกล้งมาอะไรประมาณนี้แต่ว่า
<laughs> อืม
ในส่วนของตัวเราเองเราก็แบบว่าก็ไม่เป็นไรเราก็อธิบายไปประมาณนี้ครับ แต่ก็เคยเจออยู่ดาราอยู่สองสามท่านที่แบบว่ามองหน้าแล้วก็แอบหลุดขำนิดนึง
ครับ โอเคครับก็วันนี้เราได้รู้แล้วนะครับว่าก่อนที่ พญาเหยี่ยวจะมาเป็นสุนัขน่ารักน่าอุ้มเนี่ยที่มามาเป็นยังไงนะครับเนื่องจากเราอยู่ในรายการ InsightTalk เราทราบมาว่าในช่วงที่คุณโปจิยังเป็นพญาเหยี่ยวอยู่เนี่ยได้เป็นจัดของ
อืม
Magic Gathering ใช่ไหมอันนี้ข้อมูลถูกไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะพอโดนเรียกว่าพญาเหยี่ยวแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกคลินเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าโอเคแหละใช้คำนี้พี่ว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมาเป็นตัวโปจิอย่างที่หลายคนจะรู้จักกันนะขนาดนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปสักประมาณช่วงปลาย 90 คือช่วงที่เราได้สัมผัสกับการใช้เกมให้เป็นอาชีพครั้งแรก เป็นการ์ดเกมที่ชื่อว่า Magic the Gathering ตอนยุคนั้นน่ะถ้าจำกันได้คือจะมีการ์ดเกมยูกิแต่บังเอิญว่า <coughs> พอมันมีการ์ตูนยูกิออกมา มันมีการ์ดเกมออกมา แล้วคนรู้สึกว่า เอ้ย แต่ว่ามันก็จะไปรู้จักอีกอันนึงก็คือตัวการ์ด Magic the Gathering ซึ่งมันก็เป็นของฝรั่ง เราก็ไม่ต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นเราก็อ่านง่ายกว่า แล้วตอนนั้น การ์ดยูกิเองกติกาเขาก็ไม่ได้รัดกุมเท่ากับทุกวันนี้ด้วย ก็ยังเป็นลักษณะของการสะสมมากกว่าที่เป็นลักษณะการ์ดเกมแท้ๆ แล้วพอเราไปเล่น Magic the Gathering ตอนนั้นจะตั้งกันกุ๊กชื่อกลุ่มว่า Master Wizard ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฝั่งของทางซื้อมาขายไปก็ทำให้เรารู้ basic ของการที่ทำพวกการซื้อมาขายไปในช่วงต้นๆ ประมาณนี้แต่จริงๆ
อืม
ตอนนั้นคือแบบว่าก็ทำเงินได้เยอะอยู่พอสมควรก็คือ
อืม
เดือนเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2-3 หมื่นได้
โอ้
แค่ซื้อมาขายไปอย่างเดียว
นี่ ครับก็นี่น่าจะแปลว่าคุณโปจินี่ ค้าขายมาตั้งแต่เยาว์วัยเลยใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ตอนนั้นเป็นกรรมการเป็นจัดเวลาแข่งการ์ดเกมพวกอะไรเงี้ยก็จะมีจัดมี usher มีฝั่งของ marshal หรือว่าอะไรใดๆก็ตามใช่ไหมครับ ดูแลกฎเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นการ์ดเกมอ่ะการ์ดเกมมันไม่เหมือนกับการ์ดดิจิตอลการ์ดดิจิตอลเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าคุณทำใบนี้ คุณลงใบนี้ แล้วเจออีกใบหนึ่งเข้ามาสวนปฏิกิริยาตอบสนองตอบโต้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าพอเป็นฝั่งของการเล่นการ์ดเกมจริงอ่ะมันคือการที่บางทีเขาไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกของใบนี้เมื่อเจอกับใบนี้เข้ามา มันจะรวมกันแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง โอกาสที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ดังนั้นก็จะมีกรรมการที่คอยช่วยดูแลตรงนี้รวมไปถึงเรื่องของอำนวยความสะดวกในการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์อีเวนต์ใดๆต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืมอืม
ก็เลยทำให้เราได้ไปร่วมงานถามว่าเป็นตัวแทนไหมก็ไม่เชิงเป็นตัวแทน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนไทยที่เป็นกรรมการในการแข่งขันในพวกอีเวนต์ต่างๆ
อืม
ที่ต่างประเทศ
แล้วกว่าจะมาถึงจุดที่เป็นพิธีกรงาน Pop Culture และงานเกมที่ใครๆก็รู้จักเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างครับเล่าในสิ่งที่อยากเล่าหน่อยได้ไหมครับ
ยุคการ์ดเกมก็เรื่องหนึ่งแหละ ตอนนั้นก็ได้ basic ในการจัดงานอีเวนต์การแข่งขันด้วย แล้วก็พอหลังจากยุค Magic มาปุ๊บก็เป็นช่วงตอนที่เคาน์เตอร์เริ่มบูม แล้วก็ฝั่งของทาง Ragnarok เริ่มบูม ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเคยได้รับเป็นโอกาสให้ไปเขียนคอลัมน์ในนิตยสารที่ชื่อว่า The Gazette
อื
ตอนนั้นเป็นของฝั่งการ์ดเกม
ม
แล้วพอเขียนเสร็จปุ๊บแล้วก็พี่ที่เป็นบกตอนนั้นก็คือพี่ตะเป็นเหมือนกับหัวหน้าทีมของทางโทโมโรจิด้วย
อืม
พี่ตะเองก็ชวนว่า เอ้ยเขาไปได้ดีลมาอันนึงนะ ไปทำเป็นเหมือนกับเขียนคอลัมน์ลงนิตยสารชื่อ RO Club เพราะตอนนั้นเราเองเราก็เล่นฝั่งของ Ragnarok เยอะ แล้ววันแรกที่ไปเจออันนี้ก็ต้อง mention ถึงอยู่เหมือนกันว่าเป็นบกของ RO Club คนแรกคือพี่นพเจอวันแรกบอกมาจัดอีเวนต์ไหม ก็คือให้ไปจัดอีเวนต์ภายในเกม ตอนแรกนึกว่าจะได้เขียนคอลัมน์กับเป็นผู้ช่วยเฉยๆกันว่าโอเค กูต้องไปจัดอีเวนต์เหรอ ก็ทำเรื่องส่งไป แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นคอลัมน์ในฝั่งของตัวนิตยสาร RO Club ด้วย แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามามีส่วนร่วมกับการทำพวกหนังสือคู่มืออะไรต่างๆ ประมาณนี้ครับ
อืม
ผลงานท้ายๆน่าจะเป็นบกของหนังสือรวมเล่มตัวอาชีพแต่ละอาชีพของทาง เกม Ragnarok จากตรงจุดนั้นเราเองเราก็ทำงานกับทาง RO Club มาตลอด แล้วตัว RO Club จริงๆ ก็คืออยู่ under ที่เรียกว่า Future Gamer Future Gamer ตอนนั้นก็เป็นเกม PC มีนิตยสาร EGM ของคอนโซลมี Ragnarok สำหรับ Ragnarok แล้วก็มี Weekly Online แล้วก็มีเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับรวบรวมข้อมูลเกม Ragnarok ที่ชื่อว่า Online Station สตาร์ทกันจำได้ว่ามีอยู่ประมาณไม่ถึง 4 คนตอนยุคนั้น
อื ม
ตอนนั้นเราเรียนอยู่ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะก็สุดท้ายคือตอนเรียนใกล้จบแล้วเขาก็พี่เขาแบบว่ามาแตะว่าเนี่ยมันมีแผนกอีเวนต์นะมาลองช่วยไหมเราก็ลองไปช่วยงานเอ้ยเราก็ใช้ความรู้ตอนที่เราเป็นจัดเมจิกอ่ะก็ไปช่วยได้เยอะพอเราจัดการแข่งขันไปปุ๊บอะไรปุ๊บก็แบบก็โอเคพี่เดินมาตบไหล่ต่อว่าในเมื่อจะจบละพี่ไม่แผนกทีวีว่ะสนใจปะตอนนั้นก็เลยสมัครเข้าไปและสิ่งที่คุณต้องทำจะเป็นรายการทีวีที่ป้อนเข้าสู่ช่องที่ถูกเรียกว่า G Square แล้วเป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับเกมล้วนๆเลยประมาณนี้ครับ
มันดูยาวนานสมกับว่าคุณโปจิเป็นฟรีแลนซ์เลยนะครับ
มันยังไม่จบพี่ เพราะถ้าเกิดมาต่อคือปีนั้นคือปี
โอเค
2011 เป็นช่วงที่กดใบลาออกออกมา วันที่เรากดใบลาออกมา แล้วก็พี่หนุ่ยก็เหมือนเจอหน้าเราอยู่ ก็เลยแบบทักมา เออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีงาน Thailand Game Show สนใจมาลองเป็น organize ไหม เราก็อ่ะได้พี่ก็ไปช่วยพี่หนุ่ยก็จัดการ ก็กลายเป็นคนเดียวเลยมั้ง คนแรกและคนเดียวเลยตอนนั้นที่ทำงานทั้งสองงานคืองาน Big Festival แล้วก็งาน Thailand Game Show ซึ่งสองงานนี้ก็จะเป็นtechnically เป็น rival กันไปปลายๆจนกระทั่งปี 2013 ก็มีผู้ใหญ่ที่เข้ามาแล้วสุดท้ายก็จับมือรวมกันก็กลายมาเป็นงาน TGS Big Fest แล้วปัจจุบันก็เหลือเป็นงานฝั่ง TGS อย่างเดียว ส่วนฝั่งของ e-sport จริง ๆ แล้วก็ต้อง ขอบคุณมีหลายอีเวนต์มาก ๆ ที่ชวนไปทำงาน เป็นนักพากย์ตั้งแต่ยุคบุกเบิก แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นเองก็คือได้ทำงานฝั่งของพิธีกรหลาย ๆ อัน ก็เป็นหนึ่งในคนแรก ๆ ที่ได้ทำพิธีกรฝั่งของเกมกับการ์ตูน เราก็เลยได้อานิสงส์ตรงนั้นมา พอเป็นการแข่งขันระดับ e-sport หลายค่ายก็เลยเลือกที่จะใช้งานเราไปประมาณนี้ครับ พอรวมๆกลับมาจนถึงทุกวันนี้ 2011 จนถึงปี 2025 ลูปมันก็จะประมาณนี้ แล้วจนกระทั่งปี 2020 2020 เป็นปีที่ทุกคนเจอเหมือนกันก็คือเรื่องของโควิด
อืม
จากประสบการณ์เรารู้สึกได้ว่าสิ่งใดก็ตาม คุณหายไปสัก 2 ปี หรือ 3 ปี คุณจะหายไปจากสารระบบความทรงจำของทุกๆคน ตอนนั้นผมไม่รู้ว่า โควิดมันจะนานขนาดไหน เคยคิดไว้นานแล้วว่าฉันอยากที่จะทำช่องพูดคุย ก็เคยมีคน mention มาว่าจริง ๆ น่าจะทำพอดแคสต์นะ ก็เลย เอาช่องที่เคยมีอยู่ ซึ่งสมัยก่อนก็คืออัปโหลดงานเอาไว้ตั้งแต่ประมาณแบบ channel น่าจะสร้างสักประมาณปี 2007 2008 แล้วก็มาทำเป็นรายการตั้งชื่อว่าเพื่อนบอกให้ลองทำพอดแคสต์ แล้วก็หาประเด็นอะไรที่กูอยากคุย
อืม
เพราะกูอยากคุยกับเพื่อนกูเฉยๆ แล้วมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆ Channel จากปี 2020 โอ้ เอากันตามตรงเลยฮะ กว่าจะได้ 1,000 sub แรก ผมใช้เวลาประมาณครึ่งปี ตอนนั้นดีใจชิบหาย พอได้1,000 sub เสร็จปุ๊บเปิดทำเงินแล้ว ใช้เวลาอีก1 ปีกว่ามันจะปันผลมาให้ แล้วมันก็วนมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนช่วงกำเนิดขึ้นของสิ่งที่เรียกว่าแห่หัว เราก็ดีใจจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังเป็นคนเดิม เรายังเป็นคนเดิมที่เราอยากจะพูดคุย
ครับ
แต่ ในทางกลับกันเราดีใจที่มีคนมาฟังเรามากขึ้น
อืมทั้งเป็นประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างยาวนานมากเลยนะครับ เท่ากับว่าคุณโปจิแทบจะเรียกว่าเติบโตมาพร้อมกับวงการเกมวงการ pop culture ของไทยเลยเนาะแล้วในการเป็นงานพิธีกรเนี่ยเท่าที่เมื่อกี้นี้แอบฟังมาคุณโปจิก็เหมือนจะเรียนทั้งตรีทั้งโทไปด้วยและทำงานไปด้วยอันเนี้ยลำบากไหมครับ
ใช่ฮะ มันทำให้เรารู้ว่าเราสามารถอดนอนได้สูงสุดขนาดไหน เพราะคนที่ผมเชื่อว่าคนที่ทำฝั่ง production น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วว่าคุณไม่ได้นอน เราทำงานกันเหมือนผลาญพลังงานชีวิต
<laughs>
เหมือนเผาอายุขัยไปเรื่อยๆ
ครับ
เพื่อให้งานออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเวลาที่อำนวยทำให้เรารู้ว่าเราสามารถอดนอนได้สูงสุดตัวผมเอง
อืม
72 ชั่วโมงนะฮะ
โห
ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วต้องส่งรายงานด้วย
อืม
คือแบบตื่นมาแบบไม่ได้หลับเลย แล้วหลังจากนั้นคือ
อืมอืม
ตายครับ <laughs> แต่ว่าในทางกลับกันมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ด้วยฮะอย่างตอนเรียนมาเนี่ยมันทำให้เรารู้องค์ประกอบหลายๆอย่างมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นการอธิบายด้วยว่าทำไม เรารู้สึกว่าพวกพี่ก็ทำการตลาดแบบแปลกๆแต่ว่าพอเราได้เรียนรู้พอเราเห็นฟอร์มของเขาแล้วทำให้เรารู้ว่าอ๋อสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่า
อืม
1 2 3 4 แต่ว่าพอตอนทำงานหลังบ้านก็ทำให้เราเห็นด้วยว่าโอเคเรื่องของการนำเสนอต้องเป็นอะไรยังไงบ้าง รูปแบบควรจะต้องเป็นอย่างไร อะไรคือจุดยากในการทำ production ในแต่ละอย่าง เราเห็นว่ามันมีปัญหา แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ ไม่ใช่ว่าต้องทำยังไง แต่สิ่งที่เราเรียนรู้กับมันมากที่สุดคือ เราต้องแก้ปัญหานั้นยังไง
skill ของการเป็นพิธีกรก็คือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งเรียนรู้หน้าบ้านหลังบ้านมา ทำไมพวกพี่ถึงไม่ซ้อมกันก่อนล่ะครับทำไมถึงไม่นั่นโน่นนี่ล่ะครับ กูซ้อมเป็นร้อยรอบแล้ว ไม่มาพังตอนกูกดไลค์เนี่ยแหละมึง
<laughs> จริงๆแล้วมันอาจจะมีเรื่องในการทำงานที่คนที่ไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่รู้มาก่อนนะครับถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วการเป็นพิธีกรในแต่ละงานนะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างไหมครับคุณโปจิแล้วคิดว่างานไหนเนี่ย ที่ท้าทายที่สุดของคุณโปจิครับ
งานแต่ละแบบแตกต่างกันไหมผู้ส่วนตัวผมก็มองว่าต่อให้เป็นงานคล้ายกัน เช่นเป็นการแข่งขัน e-sport เกมหนึ่งกับอีกเกมหนึ่งผมก็ยังมองว่ามันก็ยังต่างกันอยู่ดี Free Fire ก็จะเป็นแบบหนึ่งกลุ่มลูกค้าที่มาในงานก็จะเป็นแบบหนึ่ง PUBG กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นแบบหนึ่งหรือกระทั่ง League of Legends ลูกค้าก็จะเป็นแบบหนึ่ง ดังนั้นอ่ะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนรู้ว่าเราสามารถเล่นกับคนเหล่านี้ได้มากน้อยขนาดไหนเราควรจะเล่นกับประเด็นอะไรกับเขาบ้างโดยอยู่ในบนพื้นฐานของการ
อืม
ให้ความเคารพซึ่งกันและกันประมาณนี้ครับระมัดระวังในการที่จะไม่พูดหรือทำอะไรที่ไป trigger หรือทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคจริงๆแล้วผมมองว่าทุกงานท้าทายเหมือนกันหมดแต่ว่ามันแค่จะต่างกันในเชิงรายละเอียดจริงๆคืออาจจะเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งที่ถูกจ้างทำงานอยู่บ่อยๆเป็นเพราะว่า จ้างพี่โปจิเลยไม่มีปัญหาแน่นอนใช่ไงเพราะกูรู้วิธีแก้ปัญหาเกือบทุกอย่างไง
ครับ
คือพี่ก็ช่วยอุดให้กูก่อนได้หรือเปล่าวะ
skill ในการแก้ปัญหาก็คือประสบการณ์นั่นเองครับถูกไหม
ใช่ครับ
การทำงานก็คือการแก้ปัญหาเนอะใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่าการแก้
<laughs>
ไขปัญหาเฉพาะหน้าส่วนใหญ่บางทีมันก็ผมมองว่าเป็น skill ที่คนทำงานเบื้องหลัง ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ต้องเรียนรู้ว่าต้องแก้ยังไงเพราะผมเชื่อว่าปัญหามันมีอยู่แล้วล่ะแต่มันจะมาในรูปแบบไหนถ้างานไหนไม่มีปัญหาเลยเนี่ยแหละไม่จะเป็นอารมณ์ที่แบบเริ่มนอยแล้วแบบทำไมงานไม่มีปัญหาวะ
อืม อืม
กูทำอะไรผิดปะวะ หรือว่าแบบ
<laughs>
มีอะไรปะวะถ้าไม่งานมันไม่มีดราม่าวะปีนี้อารมณ์ประมาณนี้ครับ
อืม ครับ โอเคครับในเมื่อเราแก้ปัญหามาเราต้องใช้พลังงาน เราอาจต้อง need การ boost energy ด้วย Potion Premium Energy Drink นะครับ
Up Passion เต็ม max Energy เต็มหลอดตลอดทั้งคืน ใหม่ Potion Energy Drink น้ำตาล 0%วิตามิน 8 ชนิดกลิ่นลิ้นจี่ rose tea และ honey lemon ดื่ม Potion เติม passion ลองเลย
เครื่องดื่มผสมสารสกัดนะฮะจากคาเฟอีนนะครับสามารถช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาได้นะครับเหมือนกับเป็นการแตะเบาๆยามเช้าที่บอกว่าตื่นได้แล้วนะได้เวลาทำงานแล้วล่ะ
อืม อืมอืม แอบกระซิบมาว่าคุณโปจิเองก็ได้รับการสนับสนุนจาก Potion เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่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 ทางโพชั่นก็เข้ามาช่วยเหลืออยู่เหมือนกันประมาณนี้ครับ
อ่า ชอบ Potion รสไหนที่สุดครับเนี่ย
เฮ้ยก็ต้องฮันนี่เลมอนนะ
<laughs> แอบได้ยินมาว่า Potion กำลังจะมีรสชาติใหม่ออกมาด้วยนะครับ
เออนั่นน่ะสิผมเห็นเขาไปโพสต์อยู่ว่าเป็นรสชาติอะไรนะกระบองเพชรกระบองเพชรเหรอวะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
กลัวไม่ใช่หรือเปล่าวะ
<laughs> ได้ยินมาว่านอกจากงานพิธีกรแล้ว อันนี้คุณโปจิพูดมาแล้วครับว่าการที่คุณจิมาเปิดช่อง
ครับ
YouTube Channel Podcast ได้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าโควิดเนอะ และการที่เราหายไปเราก็เลยมาทั้งตัวนี้แต่ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาว่าช่องของคุณโปจิที่เรียกว่าแห่หัวเนี่ยมันเป็นลัทธิเลยใช่ไหมครับมันได้มายังไงมีผู้ติดตามกี่ร้อยชีวิตอยากให้คุณโปจิที่เป็นเจ้าของช่องหรือเจ้าของลัทธิพูดถึงช่องแห่หัวหน่อยครับ
ครับ คือตอนนี้ คือ ถ้าเอาตรงๆนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับตอนที่กูตั้งช่องมากูอยากแค่ทำเป็นช่องพูดคุยครับแล้วรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือตอนนี้กูกลายเป็นลัทธิอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ครับถ้าเกิดใครถามว่าพี่ครับพี่ครับแห่หัวคืออะไรครับตอนนี้คำอธิบายของผมอย่างเดียวมีอยู่2อย่างแล้วกันอย่างที่1ครับเป็นลัทธิที่พยายามจะยึดครองโลกครับอย่างที่2ครับถือว่าเป็นพอดแคสต์
อืม อืม
safe zone สำหรับคนที่อายุ30บวกขึ้นมาแล้วแต่ยังอยากเล่นเกมและการ์ตูนอยู่ครับ
คุณเซียโร่คิดว่าคุณโปจิมีสัญลักษณ์มือของแห่หัวไหมครับเวลาเราเจอกันข้างนอกจะได้ยกมือกัน
ผมเคยคิดอยู่เหมือนกันแล้วก็มีน้องแนะนำมาว่าแห่หัวทำท่านี้ไงพี่
เอ้ยน่ารักไปเงี้ยหรือเปล่า
สวัสดีครับทุกคน แห่หัวครับคือแบบ มันดูแบบอะไรวะใช้คำนี้แล้วกันว่าแห่หัวมันเป็นช่องพอดแคสต์ที่นั่งพูดคุยกันโดยที่จริงๆแล้วตอนแรกมันมาจากไลฟ์ที่เราพูดคุยกันว่าในเรื่องของกันดั้มเป็นภาค
มาจากกันดั้ม
Wish for Mercury ใช่พี่
อ่า
เป็นภาค Wish for Mercury แล้วบังเอิญว่าตอนนั้นน่ะคนเขียนบทเขาแบบว่าไอคนเนี้ยภาคกันดั้ม Wish for Mercury มันคือภาคที่ดูแบบใสๆเหมือนกับแบบเด็กใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนมุ้งมิ้ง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 แต่ว่ากูหนึ่งมันคือกันดั้มมันไม่เคยจบสวยสองไอคนเขียนบทมันเคยร่วมกับหลายโปรเจกต์มากๆหนึ่งในผลงานของเขาคือเขาไปเขียนให้กับ
อืม
Devilman Crybaby
อืม
ซึ่งตอนจบของ Devilman Crybaby นางเอกโดนแยกชิ้นส่วนแล้วก็โดนเอาหัวเสียบไม้แล้วแห่รอบกองไฟ
อื
เราก็เลยบอกว่าโอเคมึงได้โปรดอย่าเอาน้องๆไปแห่หัวนะคนมันก็แบบเอ้ยพี่ครับแล้วก็พิมพ์มาแห่หัวกันแล้วก็อยู่ดีๆก็ทำไมคำนี้มาติดหูชาวบ้านเขาวะ
ม อืม
แล้วก็เลยแบบเฮ้ยไลฟ์ต่อๆมาก็บอกไปว่าเฮ้ยอย่าไปแบบว่าอยู่ดีๆมึงไปข้างนอกแล้วแบบว่ามึงตะโกนแห่หัวแห่หัวอย่างนี้ไม่เอาอย่างน้อยๆพวกมึงกระซิบคุยกันก็ได้ให้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันแล้วสุดท้ายอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นลัทธิแต่ก็ขอบคุณถือว่าเป็นลัทธิของคนที่ชอบเกมแล้วก็การ์ตูนแล้วก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อผลักดันวงการนี้ไปด้วยกันประมาณนี้ครับ
สมาชิกของแห่หัวและลัทธิแห่หัวเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทิศทางในอนาคตของช่องแห่หัวคืออะไรครับ
ครับ เย็นนี้ผมยังไม่รู้เลยครับผมจะอะไร
<laughs> โอเค
เราทำในเรื่องที่อยากทำผมแค่ตระหนักว่าถ้ามันไม่สนุก แล้วผมต้องทำในสิ่งที่ไม่สนุกผมว่าคนดูดูออกและผมคิดว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำมันเราทำเพราะเราอยากหาเพื่อนคุย เราทำเพราะเราอยากที่จะสนุกไปกับมันถ้าต้องมานั่งคิดอะไรเยอะผมกลัวว่าจะไม่สนุกแต่ถ้ามันไม่สนุกผมอยากให้มันเป็นวายของมันไปเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่า
อืม อืม ครับ คุณเซียโร่มองว่าจากแง่คิดของคุณโปจิเนี่ยมันเหมือนว่าถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้าเรามัวแต่คิดนู่นคิดนี่ไม่เริ่มเดินหรือเริ่มทำสักทีเราก็ไม่ได้ทำบางทีการเดินไปทีละก้าวเราอาจจะเห็นรู้ว่าแล้วว่าจะเป็นยังไงเหมือนกับคุณโปจิที่ ตอนเริ่มต้นพอดแคสต์เริ่มมาจากการที่เจอวิกฤตโควิดเนาะแล้วเราก็เลยมาเริ่มทำพอดแคสต์จนวันนี้กลายเป็นเจ้าของลัทธิขึ้นมาได้
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราคิดอยากจะทำอะไร เราลองลงมือกระทำถูกไหมครับคุณโปจิ
ครับมันไม่มีวันพร้อมหรอกครับ ทุกคนที่กำลังรับชมอยู่เราไม่มีวันพร้อมในการทำอะไรสักอย่างแน่นอนดังนั้นทำเลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปปรับแก้เอาหน้างานเอา
ระหว่างทางกันเนอะถูกไหมฮะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันให้คุณโปจิพูดแนะนำน้องๆที่อยากทำงานในสายนี้อยากมีโอกาสเป็นพิธีกรอย่างคุณโปจิหรือเกิดอยากวางแผนยึดครองโลกแบบคุณโปจิสักหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ อยากจะทำอะไรอ่ะทำเลยผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีสิ่งที่อยากทำแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่รั้งเอาไว้คือ คำว่าเราไม่พร้อมประสบการณ์สอนให้ผมรู้ว่าเราไม่มีวันพร้อมถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะทำเมื่อคุณพร้อมคุณจะไม่มีวันได้ทำเลยเว้ยคุณอยากทำอะไร ทำเลย แล้วค่อยไปปรับหน้างานเอากล้องไม่ดีไม่เป็นไรผมสตาร์ทจากกล้องโน้ตบุ๊กที่ติดอยู่กับโน้ตบุ๊ก ไมค์ผมสตาร์ทจากไมค์หูฟังสายโง่ๆพอระหว่างทางเราเรียนรู้เราอัปเกรดเราเรียนรู้เราอัปเกรดเราเรียนรู้เราอัปเกรดคุณอย่าไปดูวันที่เขาประสบความสำเร็จคุณลองย้อนกลับไปดูวันแรกที่เขาเริ่มคุณไปดูพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์คุณไปดูคลิปแรกเขาว่าเขาเริ่มยังไงมันไม่จำเป็นว่าวันนี้คุณสตาร์ทมาแล้วคุณต้องได้เท่ากับพี่เอก หรือคนดังๆ บางทีมันคือการที่คุณต้องเก็บสะสมมาเรื่อยๆกว่ามันจะออกดอกออกผล มนุษย์แต่ละคนช่วงที่เขาผลิบานไม่ใช่เวลาเดียวกันอย่าเอาความสำเร็จของคนอื่น
ไม่เหมือนกัน
มายัดใส่ ความรู้สึกของตัวคุณเองไม่ได้แปลว่าคนนี้ทำมาเดือนเดียวก็ได้เป็นแสนไลค์เลยพี่ทำไมผมไม่เห็นได้เลย อย่าไปคิดคุณทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปี2ปีหรืออาจจะ10ปีกว่ามันจะผลิบานสิ่งเดียวที่อยากให้ทำมากที่สุดนั่นคือทำต่อไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะออกดอกผลเองครับ
ขอบคุณคุณโปจิสำหรับ การพูดคุยในวันนี้บ้างเลยนะครับดอกไม้
ครับ
บานในเวลาที่แตกต่างกันนะครับเรารอวันที่ทุกคนจะเบ่งบานเหมือนดอกไม้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยจะขอบพระคุณมากเลยนะครับ
และแขกรับเชิญคนถัดไปจะเป็นใคร รอติดตามได้ในรายการ InsightTalk ในช่อง YouTube Virtual KOL ได้เลยนะครับ